สวัสดีครับผม
เฮ้ยพี่คนนั้นปะวะ คนที่เขาแบบไม่ชอบเปิด ไอ้แบบที่มันเป็นไอ้เนี่ย ที่ว่ามีเมียแล้วแต่งงานแล้ว
อ่ะ
อ้วนอ่ะเมียอ้วนอ่ะ รู้เป็นยูทูบเบอร์ปะ เออยูทูบเบอร์
อ่ะยูทูบเบอร์อ่ะผมผมใช่ครับผมเป็นยูทูบเบอร์ครับใช่ครับ
อะไรนะมึงชื่ออะไรนะ
เอ็ม เอ็น เจ ครับ เอ็ม เอ็น เจ
อะไรเจเจนะ
เอาเลยครับผมก็เชิญ สวัสดีสวัสดีคนใจที่ซื้อลำใหญ่นอกโลกทุกคนด้วยนะครับก็พบกับผมนะครับดีม เอ็ม เอ็น เจ โอ้ยหายใจไม่ออก อ่าโอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมก็ดรีมเมอร์นี่แหละนะฮะถ้าถามว่าคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรนะครับผมทุกคนฮะคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือปลอมตัวเป็นพี่เนมนะครับผมเล่นแอปเอซ่านะฮะอ่า แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะคิดว่าเป็นผมดรีมเมอร์หรือจะคิดว่าเป็นพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ นะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าสีผมคล้ายๆพี่เนมเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะจะเนียนไหมนะฮะก็ต้องต้องต้องลองดูนะครับผมทุกคนเอาไว้ทุกคนนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะว่า อีกสองวันนะครับผมจะได้ไปบ้านพี่เนมนะครับผมทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเดี๋ยวเราไปลุยเอซ่ากันเลยดีกว่าครับผมไปลุยโอเคครับผมทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผม Free Fire ก็มีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับผมทุกคนคิวดับรับเลยนะครับผมคิวสตูเพื่อเก็บโทเค็นนะฮะ เอฟ เอฟ ซี เอส จากกล่องดวงใจนะครับเพื่อนำไปแลกของรางวัลสุดพิเศษเลยนะฮะนี่นะฮะรายละเอียดตามนี้เลยนะแล้วก็ระยะเวลากิจกรรมตามที่ขึ้นให้เลยนะครับนี่เลยครับผม อี พี เอส สามสิบเอ็ด นะฮะแพ็กสุดคุ้มสิทธิ์ขั้นสูงใหม่นะครับผมทุกคนตำนานที่ถูกหลงลืมหวนคืนสู่สมรภูมิแล้วนะฮะช็อปแพ็กสุดคุ้มวันนี้นะฮะรับทันทีชุด Endless ไว้นะครับผมพร้อมไอเทม ห้าสิบ ขั้นทันทีนะฮะไม่ต้องทำภารกิจด้วยนะครับทุกคนครอบครองพลังแห่งตำนานได้แล้ววันนี้เลยนะครับตามที่ขึ้นให้เลยครับผม Booyah to Win นะครับกิจกรรมใหม่ Booyah to Win ชิงไอเทมแบบฟินๆนะฮะทำภารกิจพิชิต Booyah ตามที่กำหนดรับกล่อง Black Booyah Box กันไปเลยนะครับผมระยะเวลากิจกรรมตามที่ขึ้นให้เลยนะครับผมทุกคนโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อดีกว่านะครับไป แต่ว่าทุกคนครับผมก่อนที่เราจะปลอมเป็นพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ เนี่ยเราก็ต้องแบบว่า ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่แมสนะครับอืมนี่ อ่าให้มันแบบ <coughs> โอ้ยให้มันแบบเท่นิดนึงหรือว่าต้องถอดแว่น อืมถอดแว่นก็โซมมากเลยครับผมทุกคน อ่าโอเคเอาเป็นว่าใส่อย่างนี้แล้วกันนะครับผมนี่ อ่ะให้มันแบบเหมือนพี่เนมใส่แว่นนิดนึงอะไรอย่างงี้นะอ่ะมาลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะปัดเจอแต่ผู้หญิงก่อนนะครับผมทุกคนนะแล้วดูว่าเขาจะเห็นความหล่อของพี่หรือเปล่านี่ครับเหลือ สองพันเก้าร้อย เพชรนะครับเดี๋ยวเราจะปัดเจอแต่ผู้หญิงนะครับผมไปเลยดีกว่าครับผม let's go <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รู้รู้จักผมไหมครับ ผมที่ cast เกมครับ Free Fire ครับ
ใช่หรอ
ครับผมชื่อเนมครับ
ไม่เคยดูอ่ะ
อ้าว ชิบหายแล้วโอเคครับขอบคุณครับเอ้ยอะไรวะพี่เนมพี่เนมผมอุ้ยสิงคโปร์ไม่เอาปัดทิ้งสวัสดีครับ
อุ้ย สวยมากเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรู้รู้รู้จักผมไหมครับรู้จักผมไหมครับ
นี่โกมังวะ
โอ้ยเน็ตกากอีก สวัสดีครับผม
เฮ้ยพี่คนนั้นปะวะ คนที่เขาแบบไม่ชอบเปิด
ไอ้แบบที่มันเป็นไอ้เนี่ย
ที่ว่ามีเมียแล้วแต่งงานแล้ว
อ่ะ
อ้วนอ่ะเมียอ้วนอ่ะ
เมียอ้วนที่มีเมีย
เออมีเมียเมียอ้วนๆไหนครับ
เป็นแฟน
ผมผมเนม เอ็ม เอ็น เจ นะครับผม
ขอดูหน้าหน่อย
ไม่มันเป็น
เฮ้ยผมผมเปิดหน้าไม่ได้จริงๆครับเพราะปกติผมไม่เปิดหน้าครับ
ที่ว่า
ที่ที่เป็นคู่จิ้นไปด้วย
เออที่ว่า เออเป็นคู่จิ้นไก่ปลายปะ
อ่ะคู่จิ้นกับปายไหนครับผมผมเนม เอ็ม เอ็น เจ นะครับ
เนี่ยโอ้โหทำก่อน
เอ้า
เยี่ยมเก๋ เปิดมึงเปิดดินะชื่ออะไร
เอ้า เอ้าต้องเปิดให้ดูด้วยอ่ะ
มุกเป็นยูทูบเบอร์ปะ
เออยูทูบเบอร์
อ่ะยูทูบเบอร์อ่ะผมผมใช่ครับผมเป็นยูทูบเบอร์ครับใช่ครับ
ชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะ
เอ็ม เอ็น เจ ครับ mnj TV ครับผม
อะไรเจเจนะ
เอ็ม เอ็น เจ ครับ เอ็ม เอ็น เจ
M
ผมเป็นแบบ Channel Cat Game Free Fire ครับผม
J อ่ะแฟนไปไหนอะ
แฟนคนไหนครับผมไม่เคยมีแฟนนะครับ
แป๊บนึงขอดูหน้าก่อนจะปัดไปนะ
อ่าได้เลยครับ
มันชื่ออะไรแกแกมันชื่ออะไร พี่เน่
อ้าวเฉลยก็ได้อ่ะผมผมดีมเอง <laughs> เฉลยเฉลยผมดีมเองครับผมดีมเอง
เฮ้ยพี่เนมหรือเปล่าวะ
โมเมนโมเมนโมเมน
ไม่ทำไมทำไมถึงพี่เนมจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับผม พบกับผมเนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี
ไม่ใช่ไอ้ดีเมอร์เลย
อุ้ยทำไมน่ารักจัง
อุ้ยลืมใส่หน้ากากว่ะแป๊บนึงนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ดีมเลยอ่ะ
ดีมไหนครับดีมไหน
ดีเมอร์
ผมผมเนม เอ็ม เอ็น เจ นะครับ
ใช่
อ้าว ไม่เชื่อเหรอครับ เดี๋ยวโชคดีอะไรครับใครใครคือดีมครับ
โอ้ไม่รู้จักเลย
เอ้าไม่ไม่รู้จัก เอ็ม เอ็น เจ เหรอไม่รู้จัก เอ็ม เอ็น เจ เหรอ เนี่ย
นะคะ
รู้รู้จัก เอ็ม เอ็น เจ ไหมครับรู้จัก เอ็ม เอ็น เจ ไหม
รู้จักค่ะ
ก็นี่แหละครับพี่เองครับ
โอ้ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เนมจะถอดหน้ากากให้น้องดูนะครับผมว่าพี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับภายใต้หน้ากากนะครับผม
แอปเปิลมีดถอดหน้ากากครับ
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ยลืมใส่หน้ากากว่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เหมือนไอ้นั่นเลยอะ
เหมือนเหมือนเหมือนใครครับเหมือนใครครับ
ไอ้เนี่ยมานี่ดิ ไม่เหมือนคน tiktok ใช่มันเหมือนคนใน TikTok มาก
ที่ที่ใส่หน้ากาก cast เกมป่ะครับ
ใช่เหรอใช่เรา cast เกมเหรอ
แซวเล่นครับแซวเล่นแซวเล่นครับแซวเล่น อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยคนนั้นคนน่ารักอ่ะคนนั้นอ่ะ ไป ไปหาถึงโรงเรียนเลยเอาเปล่า โอ้ยเจอเน็ตไอดอลว่ะเจอเน็ตไอดอลอ่ะอ่ะโอเคทุกคน ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกคนสำหรับเอ่อคอนเทนต์ปลอมเป็นพี่เนมนะครับผมก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับอีกประมาณสองวันนะครับหลังจากปล่อยคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะได้ไปบ้านพี่เนมแล้วนะครับผมถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรแกล้งพี่เนมแกล้งจานทีมแกล้งพี่อุ่มอิ่มหรือแกล้งอะไรในแก๊งสวยมวยนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาคอนเทนต์คนดูนี่แหละไปทำคลิปต่อนะครับเอาเป็นว่ายังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่เนมด้วยนะที่แบบว่าให้ทำให้แบบว่าเป็นคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะครับผมนะก็ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมทุกคนวันนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย นมัสการ